งัดกระจับไปผมก็มองลงมาแกบอกให้เดินใส่ครับ ก็ไม่ สี่สิบวิได้แล้วผมก็ใส่เลยครับใส่
เออ
ใส่แค่ไม่กี่เท่าไหร่ เหนื่อยครับเหนื่อย
ตอนตอนครบยกเนี่ยนะอวตารยังคิดว่ายังห้าสิบห้าสิบอยู่ไหมหรือว่ามั่นใจว่าชนะแน่นอน
ครบยกเหรอครับ ผมว่ามวยมันก็สูสีผมได้แค่ในนะครับ นอกเราก็มีโดนบ้างอะไรบ้าง
ครับ
ผมมองมันก็สูสีสูสีเลยอะแต่ยกสามอาจจะมาได้ ยกสองอะโดนยกสามยกยกสามได้ได้พอชัดเจน
อ่าฮะ
ยกหนึ่งยกสองผมก็ยังมอง
อ่า
มองว่ามันสูสีแต่ยกสามได้แค่ปลายๆนิดๆหน่อยๆมันก็ไม่ได้เยอะ
อ่า
เรียกง่ายว่าอื่นนั่นแหละครับสู้ใครก็ได้
เออ ก็ก็แต่กรรมการก็ตัดสินให้เราชนะเอาว่างานนะนะครับแต่ว่าการบ้านก็คงจะต้องมีการกลับไปแก้ไขเยอะเหมือนกัน
เยอะพอสมควรครับเยอะพอสมควรผมก็ยังไม่ค่อยได้ประทับใจตัวเองเท่าไหร่ แต่ลูกพี่ก็ปลอบใจแหละผมเดินไปปลอบใจแกบอกทำดีแล้วทำดีแล้วผมก็เข้าไปขอโทษแกบอกทำดีแล้วล่ะครับ ว่า เราต้องแก้ไขเยอะ
ฮะก็ต้องแก้ไขกันต่อไปว่างั้น อ่า อ่าพูดถึงเรื่องของ สภาพร่างกายของอวตารสักนิดหนึ่งนะฮะถึงตอนนี้อาจจะไม่พอใจเท่าไหร่นะ ในไฟหน้าเราคิดว่าเราจะเติมพลังให้การต่อสู้มากขึ้นกว่าเดิมไหม
ไฟหน้าผมน่าจะต้องเติมให้มากกว่าเดิม ไฟนี้เราก็ ซ้อมซ้อมมาดีก็จริงครับแต่ออกมันไม่ได้สมหวังเลยครับ มันคือมันออกมันไม่ได้เหมือนกับซ้อม
อือหือ
มัน มันเหมือนกับซ้อมไม่กี่ลูกครับ
อืม
ที่เหลือก็มั่วอาจมีมั่วมั่วเยอะ
อืม
เราก็ ไม่ได้อะไรเราก็ว่าตัวเองโอ้โหตรงๆ
ส่วนหนึ่งเหลือเวทีไปด้วยทำให้ชกได้ไม่ไม่ดีเท่าที่ควร
ว่าตัวเอง เยอะเวที ใช่ตัวเองก็ไม่ได้ดีผมว่าตัวเองด้วยแหละครับเพราะว่า มั่วมั่วเยอะครับมั่วเยอะ อาจจะมีก้มเยอะ
ครับ
ก็
ถ้าให้คะแนนสักสิบคะแนนนี่อวตารให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่
ให้เจ็ดพอเจ็ดพอไม่ต้อง
อ่าฮะ
ไม่ต้องเยอะเลยมากครับก็ มันมันไม่ได้เท่าที่ควรแหละครับ
อืม
หกเจ็ดคะแนนพอครับเดี๋ยวไว้ไว้แก้ไขใหม่
ครับ เอาไว้แก้ไขใหม่นะ
ไว้แก้ไข
นะครับนะอ่ะคงจะต้องฝากถึง เอฟ ซี แฟนคลับที่ตามลุ้นตามเชียร์อวตารซะหน่อยอยากจะบอกอะไรเขาบ้างเชิญ
เดี๋ยวผมฝาก ผมมีทีมงานด้วย
อ่ะ
วันนี้รู้สึกว่ามาร้อยหกสิบสองคน
โอ้มันเป็นร้อยเลยเหรอ
ผมขอบัตรไว้เยอะ
เอาเลย
ก็ทีมงานแรกขอบคุณฝากทีมงาน พี เค แสนชัยผมด้วยนะครับแล้วก็เพจค่ายมวย พี เค แสนชัยวันนี้ ทีมงานที่สองของพี่ไฟขับคือพี่จำพี่ชายผมนะครับแกก็คอยช่วยหลายๆอย่าง ส่วนทีมงานสุดท้ายของพี่คิมสอเจ๊กชัยนะครับก็ลงหล่อพระอยู่รังสิตนะครับแถวตลาดแห่งนี้ ผมฝากทีมงานทั้งสามทีมงานนี้ด้วยครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามามาเชียร์และมาดูผมนะครับ วันนี้มาเยอะพอสมควร กดดันด้วยครับตื่นเต้นหลายๆอย่างครับ แต่ชนะได้ก็ดีใจแล้วนะครับ ก็